ไม่คืน ยืมเงินพี่ไปทำไมไม่คืน ก่อนยืมทำไมพูดจาจะจ๋า ทำให้พี่นั้นต้องควักแบงค์พัน แต่โทรไปหาไม่เคยรับสาย โทรไปไม่เคยรับสาย ทักแชทไม่เคยตอบไลน์ ไปหาไม่เคยจะอยู่ ต่อไปพี่ไม่ให้ยืม ต่อไปไม่มีให้ยืม ต่อไปพี่ไม่ให้ยืม เข็ดแล้วเหรอ เข็ดแล้วเหรอนะ เอาปากหวานๆ นะ จะจ๋าว่าจะให้อย่างงู้นอย่างงี้ ขอทานนะ ขอให้เราเห็นใจนะ จนสงสาร พูดจนสงสารนะ พอให้ไปแล้ว ถึงวันจะให้ วันนัดที่จะคืนก็ไม่คืนนะ ไม่คืนเลย อย่างว่านะ โอ้ย เจ็บเราต้องจำนะเนาะ เวลาให้ยืมใครเข้าแล้วแต่ แต่ละครั้งเจอแต่ละครั้งนะ ไม่เคยได้คืนนะตังค์อะนะ มันเป็นซะอย่างงี้อะนะ โอ้ หลงคารมทุกเที่ยวเลยนะ โดยเฉพาะสาวอะไรนะ เป็นซะอย่างนั้นแหละ